ฝากกดติดตามช่อง YouTube อาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำนะครับสำหรับความพร้อมนะครับในการเตรียมตัวไปรายงานตัวเพื่อบรรจุรับราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ แจ้งวันรายงานตัวนะครับสำหรับวันรายงานตัวนะครับ ให้ท่านดูได้จากเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมนะครับ หรือจะมาดูที่เพจอาจารย์ก็ได้นะครับสำหรับวันรายงานตัวนะครับ ในการเตรียมความพร้อมไปบรรจุรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในแต่ละรอบนะครับจะใช้สถานที่คือนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ในการ รายงานตัวนะครับ ในการเตรียมความพร้อมก่อนจะไปบรรจุรับราชการภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ อาจารย์จะมาแนะนำวันนี้เกี่ยวกับเอกสารนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมนะครับ ความพร้อมนะครับในการ ไปรายงานตัวเพื่อบรรจุรับราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รังสิตนะครับ จะมีนะครับเอกสารนะครับจะมีดังนี้นะครับก็คือ1นะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของท่านเองนะฉบับจริงนะครับย้ำว่าเป็นฉบับจริงนะครับที่ยังไม่หมดอายุ นะครับ เอกสารอย่างแรกนะครับ ที่ท่านจะต้องเตรียมไปเอกสารอย่างที่2ที่ท่านจะต้องเตรียมไปก็คือใบรับรองผลการตรวจ หาเชื้อโควิดนะครับหรือ ATK นะครับ ที่ท่านจะต้องไปตรวจนะครับสำหรับสถานที่ตรวจ ATK นะครับ ท่านจะไปตรวจที่โรงพยาบาลของรัฐ หรือโรงพยาบาลของเอกชนก็ได้นะครับ หรือจะไปตรวจที่คลินิกก็ได้นะครับ ที่มีแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญรับรองนะครับ หรือจะไปตรวจที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ ท่านสะดวกที่ไหนท่านก็ไปตรวจที่นั่นได้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับสำหรับการแต่งกายนะครับในการเตรียมตัว ไปรายงานตัวนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสำหรับการแต่งกายนะครับ จะแต่งกายด้วยชุดสุภาพนะครับสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับชุดสุภาพนะครับ ตามหลักก็จะเป็นชุดสูทนะครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้าคัชชูนะครับสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ตามภาพเลยนะครับที่อาจารย์เอาขึ้นให้นะครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับ รองเท้านะครับ ผู้ชายก็จะเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับ หรือรองเท้าหนังนะครับ สำหรับใส่ไปรายงานตัวนะครับ ก็จะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะครับ จะไม่มีลวดลายนะครับ ถุงเท้านะครับสำหรับผู้ชายก็จะเป็นถุงเท้านะครับ ถ้าท่านใส่รองเท้าสีดำท่านก็ต้องใส่ถุงเท้าสีดำนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับ หรือรัดส้นนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเป็นรองเท้าแบบปิดปลายนะครับ ขนาดความสูงของส้นรองเท้าก็จะไม่เกินนะครับ10 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนหลายๆท่านบอกว่าเป็นชุด นอกเหนือจากนี้ได้ไหม นะครับ อาจารย์ไม่แนะนำนะครับ อาจารย์ไม่แนะนำนะครับ อยากให้ใส่ชุดสูทนะครับ เพราะว่าท่านยังไม่ได้บรรจุรับราชการ โดยแท้นะครับ ก็คือยังไม่ได้เป็นข้าราชการ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการไปรายงานตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ การเตรียมความพร้อม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องโดยเฉพาะเครื่องแต่งกายนะครับ อาจารย์อยากให้ท่านทำให้ ถูกต้องนะครับที่สุดนะครับสำหรับ การไปรายงานตัวนะครับ วันนั้นนะครับ ท่านก็จะได้ ฟังนะครับ ในส่วนของ เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมนะครับ ก็คือท่านผอ.ชนินนะครับ ที่ท่านอาจจะได้มา บรรยายให้พวกเราทราบนะครับ เกี่ยวกับแนวทางต่างๆนะครับ ในการเตรียมความพร้อมไปบรรจุรับราชการนะครับ ว่า ท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร เตรียมความพร้อมอย่างไร ก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายๆคนนะครับ ที่ให้คำแนะนำนะครับ ในวันที่ท่านไปรายงานตัวบรรจุรับราชการนะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อท่าน ได้ฟังนะครับ เจ้าหน้าที่กรมอธิบายหมดแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ เอกสารที่ท่านจะได้มานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซองสีน้ำตาลนะครับ ในซองสีน้ำตาลนั้นนะครับ จะประกอบด้วยเอกสารต่างๆของท่านนะครับ ที่ท่านได้ยื่นวันที่ท่าน ไป สอบสัมภาษณ์นะครับ กรรมการเจ้าหน้าที่ภายในกรมส่งเสริมก็จะตรวจเอกสารในส่วนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอา รวบรวมไว้ในซองสีน้ำตาล แล้วก็จะมอบให้ท่านในวันที่ไปรายงานตัวบรรจุในแต่ละรอบนะครับ เมื่อท่านได้ใบ หรือว่าซองสีน้ำตาลนั้นมาแล้ว ท่านก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อนำส่งอปท.นะครับ วันที่ท่านจะมารายงานตัวบรรจุที่ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ ในอบต.ในเทศบาลในอบจ.นะครับ เอกสารส่วนนี้สำคัญให้ท่านเก็บไว้นะครับ ในส่วนนี้ ภาพรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ขั้นตอนการเตรียมตัวไป รายงานตัวนะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดปกติขาวนะครับ ชุดสีกากีนะครับ หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่ท่านจะต้องเตรียมไปรายงานตัวที่จังหวัดนะครับ ให้ท่านดูที่ เพจอาจารย์นะครับ หรือดูที่ช่อง YouTube นะครับ ที่อาจารย์ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ท่านจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการไปบรรจุรับราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ สวัสดีครับ